ดินดำน้ำชุ่ม ปลาชุมข้าวงาม น้ำสงครามยิ่งใหญ่ สาวผู้ไทยสุดสวย เลอล้ำด้วยวัฒนธรรม ถิ่นน้อมนำหลักธรรมะ โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 162 หมู่ 2 ตำบลคำตากล้า อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร บนเนื้อที่ 47 ไร่ 28 ตารางวา จัดตั้งขึ้นณวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2520 ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนแบบสหศึกษา ได้บริการการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีนักเรียนมาจาก 4 ตำบลหลักในเขตอำเภอคำตากล้า ได้แก่ ตำบลคำตากล้า ตำบลนาแต้ ตำบลแพทย์ และตำบลหนองบัวสิม ปัจจุบันโรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ มีครูสายผู้สอนจำนวน 87 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,197 คน โดยอ้างอิงจากฐานข้อมูล DMC ณ วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ จัดหลักสูตรการเรียนการสอนเทียบเคียงกับโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากล ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBECQA โดยมีคณะฝ่ายบริหารดังนี้ นายอภิสิทธิ์ดีโคตรดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ นางสาววราพรปันเศษดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและฝ่ายกิจการนักเรียน นายศักดิ์มงคลโปธากันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานบุคคล ภายใต้การกำกับดูแลบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิลาวัลย์ชัยทวีกุล โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนในการแข่งขันวงโปงลางนาฏศิลป์พื้นบ้าน ได้รับรางวัลเหรียญเงินในระดับชาติครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนแข่งขันครอสเวิร์ดระดับม.ต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติค่ะ
เป็นตัวแทนการแข่งขันร้องเพลงสากลและพระราชนิพนธ์ในระดับชาติ ได้รับรางวัลเหรียญทองทั้งสองประเภทครับ
พวกเราเป็นตัวแทนไปแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ม.ปลาย ระดับชาติค่ะ
ดิฉันเป็นตัวแทนไปแข่งขันครอสเวิร์ดระดับม.ปลาย ได้รับเหรียญทองระดับชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนไปแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ได้เหรียญเงินระดับชาติค่ะ
I have some question for you.
Hôm nay chúng tôi xin giới thiệu một sản phẩm rất đặc biệt của huyện Khăm Tacra.
I want to be an ambassador in the future. I interested in international relationship. I think learning language is very important.
I think I want to travel around the world. And I want to see the world and new people. At the end of the day, I want to work with international organization. So, English is the key to success.
Okay, read this one.
这是泰国，这是
大家好，我叫กฤตเมธ แสงสีบับ，我的中文名字是常岭。我在คำตากล้าราชประชาสงเคราะห์学校读书，我是5年级3班的学生。我今年17岁了。我喜欢学汉语，因为汉语很有意思。每次跟汉语老师说话。
And English is the language that bridges the communication gap around the world.
Even if you want to go out of the country, abroad is going to help you to be able to at least have a basic of English language. Thank you.
English because children have no fear of speaking English and they will learn it very quickly.
พวกเรามาจากโรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร ชื่อโครงงานของเราคือโรงเห็ดอัจฉริยะครับผม ข้อดีก็คือลดแรงงานคนเพิ่มรายได้ เราไม่ต้องมาแวะรดน้ำหลาย ๆ รอบนะครับ คือเราจะใช้ตัวคิดไบในการสั่งงานรดน้ำอัตโนมัติเองครับผม แนวคิดเครื่องเห็ดเครื่องนี้มาจากฟาร์มตัวอย่างในพระราชดำริในรัชกาลที่ 9 ครับ ซึ่งจะมี 3 ฟาร์มในอำเภอคำตากล้าครับผม ระบบของเราทำงานด้วยใช้งานโดยเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นครับผม คือเราจะใช้โซลาร์เซลล์ในการเก็บพลังงานแสงอาทิตย์มาที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วแบตเตอรี่นี้จะทำการเลี้ยงไฟมอเตอร์ตัวนี้ ซึ่งเป็นไฟ 12 โวลต์ และมอเตอร์สูบน้ำด้านหลังอีกตัวหนึ่ง และพ่วงอีกคือพัดลมตัวหน้า ซึ่งมันจะเป็นระบบแบบปิดคือการสูดลมที่อากาศร้อนข้างในออก และเอาอากาศเย็นเข้าทดแทนครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแบบสมมุติก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะใช้คิดไบต์ในการวัด แต่ถ้าเป็นแบบจริงเราจะใช้ตัววัดอุณหภูมิและต่อไปที่ด้านในครับ มันจะได้ผลผลิตดีขึ้นครับ ซึ่งเราสามารถเซตค่าอุณหภูมิหรือความชื้นต่างๆ ได้ตามเห็ดที่เราต้องการ สมมติเราอยากปลูกเห็ดนางฟ้าอะไรพวกนี้แล้วก็เซตค่าอุณหภูมิตามนั้นเลยครับผม
Đó là nướng nem chua trong lò nướng điện, nấu chiên thì sẽ làm sới mùi lá chuối.